สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องหนังสือน่าสนใจเล่มหนึ่งนะครับ คู่มือสมาธิของครูธรรม วงษ์แสงทอง คือหลายคนอาจจะนึกภาพว่าสมาธิคือต้องนั่งนิ่ง ๆ อย่างเดียว แต่จริง ๆ อ่านดูแล้วมีอะไรมากกว่านั้นเยอะเลย
ใช่ค่ะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยเขามองว่าสมาธิเหมือนเป็นเครื่องมือสำคัญเลยนะคะ ในการทำความเข้าใจจิตใจเราเอง แล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องศาสนาอย่างเดียว แต่เป็นหลักการที่แบบเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง ๆ เพื่อให้ชีวิตดีขึ้น
อืมน่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องความคิดหลักๆ จากหนังสือกันเลย จุดแรกที่สะดุดตาผมคือ หนังสืออธิบายว่าสมาธิในทางพุทธเนี่ยมันมีสองส่วน คือต้องทำคู่กันไป สมถะกับวิปัสสนา
ค่ะ สมถะก็คือการฝึกให้จิตสงบ ตั้งมั่นมีกำลัง ส่วนวิปัสสนาก็คือใช้จิตที่สงบสงบนั่นแหละค่ะ มาพิจารณาให้เห็นความจริง
เหมือนความสงบเป็นฐานก่อน แล้วค่อยเข้าไปใช้คิดต่อยอด
ประมาณนั้นเลยค่ะ ความสู้จากสมถะเป็นเหมือนฐานที่มั่นคงทำให้เราใช้ปัญญาในขั้นวิปัสสนาได้ชัดเจนขึ้น ไม่เพี้ยนไปตามอารมณ์อ้อแล้วก็มีพูดถึงแนวทางของเซนด้วยนะคะ อันนี้น่าสนใจมาก
เซนเป็นยังไงครับ
คือเซนจะเน้นการเข้าถึงสมาธิ หรือธรรมชาติแท้ของจิต ผ่านการรู้ตัวในชีวิตประจำวันเลยค่ะ ทุกกิจกรรมไม่ต้องรอเข้าคอร์ส ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมาก
อ๋อ คือทำอะไรอยู่ก็ฝึกได้เลย
ใช่ค่ะ เดิน ยืน นั่งนอน กินข้าวทำงาน คือการปฏิบัติได้หมดเลย
โห อันนี้ดีจัง มันทำให้ดูเข้าถึงง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ มันเหมือนกับที่เขาเปรียบเทียบในคำนำเลย ว่าอ่านวิธีว่ายน้ำ100 รอบ
ค่ะ
สู้ลงไปว่ายจริงไม่ได้ สมาธิก็ต้องลงมือทำ
ใช่เลยค่ะ หัวใจคือการปฏิบัติจริง ๆ แล้วผลที่ได้นี่ในหนังสือรวบรวมไว้เยอะมากนะคะ ไม่ใช่แค่สงบแป๊บๆนะ
เยอะนี่คือประมาณไหนครับ
โอ้โห น่าจะ 30-40 ข้อเลยค่ะ ที่เด่นๆ ก็อย่างที่รู้กันคือช่วยลดความเครียด
อันนี้คลาสสิกเลย เรื่องลดเครียด
ใช่ค่ะ แล้วที่น่าสนใจคือเขาอ้างอิงเรื่องฮอร์โมนคอร์ติซอลด้วยนะ ว่ามันลดลงได้จริง
อ้าวมีผลทางชีวภาพเลยเหรอครับ ไม่ใช่แค่รู้สึกไปเอง
ๆ ใช่ค่ะ อันนี้เป็นประเด็นที่ทำให้เห็นว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องจิตใจลอยๆ แต่มันส่งผลถึงร่างกายเราจริง
สุดยอดเลยครับ แล้วมีอะไรอีกบ้างครับ นอกจากลดเครียด
ๆ ก็มีเรื่องเพิ่มสมาธิในการทำงานการเรียนรู้ อันนี้ก็ตรงไปตรงมาเนาะแล้วก็เพิ่มความตระหนักรู้ในตัวเอง คือพอเราฝึกดูจิตดูความคิดบ่อยๆ เราก็จะเข้าใจตัวเองมากขึ้น รู้ทันอารมณ์ตัวเอง
อืมอืมเข้าใจที่มาที่ไปของความรู้สึกนึกคิดเรา
ใช่ค่ะ แล้วมันก็จะโยงไปถึงเรื่องการตัดสินใจที่ดีขึ้นด้วย เพราะพอจิตมันนิ่ง ความคิดมันก็เคลียร์ขึ้น
แล้วเรื่องสุขภาพความสัมพันธ์ล่ะครับ มีพูดถึงไหม
มีค่ะ มีเชื่อมไปถึงการฝึกเมตตาภาวนา อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการฝึกสมาธินะคะ ช่วยให้เรามีความเห็นอกเห็นใจมากขึ้น ทั้งกับตัวเองแล้วก็คนอื่น
อ๋อ ฝึกเมตตา
ค่ะ แล้วก็มีเรื่องช่วยปรับปรุงคุณภาพการนอนหลับ อันนี้หลายคนน่าจะอยากได้
จริงครับ นอนไม่หลับกันเยอะ
พอจิตมันสงบลง ไม่ฟุ้งซ่าน มันก็นอนง่ายขึ้น หลับดีขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ
โอ้ ประโยชน์เยอะจริง ๆ นะครับ มีตัวอย่างคนดัง ๆ ที่ใช้ด้วยนะครับ อย่างสตีฟ จ็อบส์
ใช่ค่ะ หนังสือก็ยกตัวอย่างมา อย่างสตีฟ จ็อบส์ที่เขาเชื่อว่าสมาธิช่วยเรื่องความคิดสร้างสรรค์ หรือโอปราห์วินฟรีที่ใช้เพื่อการพัฒนาตัวเอง
แสดงว่ามันประยุกต์ได้หลากหลายจริง ๆ
ใช่เลยค่ะ แล้วอีกประเด็นที่สำคัญมาก ๆ คือ หนังสือพยายามเชื่อมโยงให้เห็นว่า หลักการสมาธิเนี่ยมันไปสอดคล้องกับจิตวิทยาสมัยใหม่ยังไงบ้าง
อ๋อ มีการพูดถึงเรื่องนั้นด้วย
ค่ะ มีพูดถึงแนวทางการบำบัดอย่าง MBSR หรือ ACT ที่เอาหลักสติสมาธิไปประยุกต์ใช้เลย
MBSR ACT พอจะขยายความนิดหนึ่งได้ไหมครับว่ามันเชื่อมกับหลักการในหนังสือยังไง
ได้ค่ะ MBSR ก็คือ Mindfulness Based Stress Reduction โปรแกรมลดความเครียดด้วยการเจริญสติ คือใช้เทคนิคการฝึกรู้ตัวตามที่หนังสืออธิบายนี่แหละค่ะ ช่วยคนรับมือกับความเครียด ความเจ็บป่วย
อืม
ส่วน ACT หรือ Acceptance and Commitment Therapy อันนี้ก็ใช้หลักคล้ายๆกัน คือฝึกสติ เพื่อช่วยให้เรายอมรับความคิดความรู้สึกที่มันยากๆ แทนที่จะไปสู้กับมัน ซึ่งมันก็สอดคล้องกับการฝึกวิปัสสนา ที่ให้เราเห็นความคิดตามความเป็นจริง ว่ามันไม่เที่ยง แล้วก็หันมาโฟกัสกับการใช้ชีวิตตามคุณค่าที่เราต้องการ
กระจ่างเลยครับ ขอบคุณครับ แล้วในแง่การพัฒนาตัวเองโดยตรงเลยล่ะครับ หนังสือให้แนวทางไว้ยังไงบ้างจากการฝึกพวกนี้
คือพอเราฝึกสมาธิฝึกสติบ่อยๆ ใช่ไหมคะ มันจะช่วยให้เรารู้ทันความคิดตัวเอง โดยเฉพาะความคิดลบๆ เราจะเริ่มเห็นว่า เออ มันก็แค่ความคิดนะ มาแล้วก็ไป ไม่ใช่ตัวตนจริง ๆ ของเรา
ลดการยึดติดกับความคิดลง
ใช่ค่ะ แล้วการฝึกเมตตาก็ช่วยเพิ่มมุมมองบวก ความปรารถนาดี ส่วนการใช้สมาธิพิจารณาปัญหาต่างๆ มันก็คือการฝึกปัญญาโดยตรงเลย
ครับ
ทั้งหมดเนี้ยค่ะ มันจะนำไปสู่การตั้งเป้าหมายในชีวิตที่มันชัดเจนขึ้น มีพลังมากขึ้น จัดการอารมณ์ได้ดีขึ้น มีสมดุลแล้วก็รับมือกับเรื่องยากๆในชีวิตได้อย่างมีสติ แล้วก็สงบขึ้น
โอ้ฟังดูแล้วครบวงจรเลยนะครับ สรุปจากที่เราคุยกันมาเนี่ย คู่มือสมาธิของครูธรรม วงษ์แสงทองนี่ ให้ภาพชัดเจนมากว่า สมาธิไม่ใช่แค่นั่งหลับตาเฉยๆจริง ๆ แต่มันเป็นเหมือนกระบวนการฝึกฝนจิตใจที่ลึกซึ้ง เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆเลยนะสำหรับทำความเข้าใจตัวเอง พัฒนาตัวเองแล้วก็ใช้ชีวิตให้มันมีความสุขมีสมดุลมากขึ้น
ใช่เลยค่ะ มันคือการเดินทางข้างในจริง ๆ เป็นการเปลี่ยนแปลงจากภายในเลย ทั้งวิธีคิด วิธีรับมือกับอารมณ์ หรือแม้แต่มุมมองที่เรามีต่อโลกเลยค่ะ
น่าคิดตามมาก ๆ ครับ แล้วพอหนังสือเน้นย้ำว่าการปฏิบัติในชีวิตประจำวันเนี่ยสำคัญที่สุด เลยมีคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจขึ้นมาว่า มันจะมีกิจกรรมอะไรบ้างไหมนะ ในชีวิตประจำวันที่เราทำกันอยู่แล้วเนี่ย ที่เราสามารถลองเปลี่ยนมุมมองนิดหน่อย แล้วฝึกสติรู้ตัวไปพร้อม ๆ กันได้เลย โดยที่ไม่ต้องหาเวลาเพิ่มเป็นพิเศษ